นี้ปลาไหลจริงๆครับช่วงนี้ปลาไหลดุครับ โอ้โหแต่อ่าใช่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 ติดติดติดโอ้
โอ้นี่ ไม่รุน
มีลุ้นครับคันเบ็ดโยกครับคันเบ็ดโยกครับดูครับเพื่อนๆดูครับเพื่อนๆ
ไม่รุนไม่รุน มาเลยครับมาเลยครับ
คันเบ็ดโยกครับโอ้
มี มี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 นี่นี่นี่
โอ้ เอาคันเบ็ดโยกครับมีตัวครับมี
งูก็วิ่ง
ตัวใครตัวมันนะ
อืม
โอ้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ๆนานาทุกๆท่านที่รักการตกปลานะครับ ค่ำคืนนี้ก็เจอกับเราสองคนอีกแล้วครับ เชิมกองกอยกับเล็กฟิชชิ่งยะลานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก็จะพาเพื่อนๆนานานะครับก็มาใส่เบ็ด กันอีกแล้วนะครับก็ใช้เหยื่อกุ้งนะครับ เชิมกองกอย อ่าให้ดูเหยื่อก่อนครับผม ขึ้นนิดนึงได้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  แล้วก็เบ็ดทั้งหมด สิบหกคันนะครับ ก็ค่ำคืนนี้ บรรยากาศสดๆนะครับ ก็มาลุ้นด้วยกันครับพี่ๆนะนะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเล็กฟิชชิ่งด้วยนะครับค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ไปกันเลยครับผมสุดยอดไหมครับพี่หลามคืนนี้
สุดยอดเลย อะไรหลัง
เอาวันที่ไม่พันก่อนนะ
ใช่ไหม
เอาครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้เชิมกองกอยเป็นคนใส่เหยื่อก่อนครับ ผมใส่ประมาณสักสองคันนะครับเพื่อนๆจะไม่ให้เสียเวลานะครับให้เพื่อนๆได้รับชมก่อนสองคันนะครับ อ่าไปเชิมกองกอยใส่เข้าไปเลยครับผม โอ้มีเคล็ดด้วยเว้ย ไม่ธรรมดาจริงเจิมกองกอย <laughs> เดินซีแล้วครับ
ลื่นนะครับ
<laughs> ลื่นครับ เพื่อนๆก็เจิมกองกอยขาเขาไม่ดีนะครับ
ของคาดเหยียด
ใส่เหล็กไว้ข้างหนึ่ง ตอนสมัยหนุ่มๆซิ่งครับเป็นเด็กแว้นครับ ซิ่งจนว่า เดินนั่งนี่เลย
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริง
ชิงจนว่าชนนะครับ
ซิ่งจนว่าชนนะครับ <coughs> ขาหักดีไม่ถูกตัดขาครับยังโชคดีครับ เอาครับ คันที่สองครับ เดี๋ยวใส่เพื่อนๆดูแค่สองคันครับที่เหลือผมจะไล่ใส่กับเชิมกองกอยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสองชั่วโมงครับ เพื่อนๆ ดูครับแรงดีครับ เฉิมกองกอย ใครๆก็รู้จักครับตัวดึง ของยะลาเลยครับ ตัวเด็ด ใครๆก็รู้จักครับ จังหวัดยะลานี้รู้จักเฉิมกองกอยครับ ทั้งเมืองอะในจังหวัดยะลานี่ สุดๆเลยครับเฉิมกองกอย มนุษย์ขาเหล็กครับผม ดีขาไม่ขาดครับถ้าขาขาดเรียบร้อย ป่านนี้ก็ต้องใส่ขาปลอมครับ ซิ่งจนว่าลืมตัวครับ ระเบิดอะไรก็ผ่านมาเยอะแล้วใช่เฉิม ไม่ตายครับแต่ว่ามาตายเอ้ยเกือบตายกับรถชนครับ <laughs> โอเคครับ <coughs> เอาครับ โอเคเลยครับผม อ่า ครับเดี๋ยวเราทิ้งไว้หนึ่งถึงสองชั่วโมงครับเพื่อนๆ
ขาด
เดี๋ยวที่เหลือผมจะไล่ใส่กับเฉิมกองกอยครับ
เกงขาดเป้าแล้วนะครับ กางเกงขาดเป้าแล้วนะครับ
ครับก็พาเฉิมกองกอยมาเพิ่มพลังก่อนครับ ก่อนจะไปดูเบ็ดทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสองชั่วโมง ดูครับมาดเข้มของเขาครับสไตล์เขาครับ มาดรอรอ แต่อย่าดูหัวนะ <laughs> หัวล้านนิดหน่อยครับ อ่านี่อีซูซูครับศูนย์อีซูซูถ้าเพื่อนๆสนใจจะมาซื้อรถ ป้ายแดงมาที่นี่เลยครับผม ร้านประจำของเฉิมกองกอย กาแฟครับผม กินเหลือไปครึ่งแล้ว โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว เราก็ไปลุ้นด้วยกันนะครับเพื่อนๆอีกหนึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ ครับพี่ๆนาๆครับก็ได้เวลาแล้วครับ มาลุ้นเบ็ดนะครับก็ สี่ทุ่ม ประมาณสิบ
สี่ทุ่มกว่านะ
สิบแปดนาทีนะครับ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะครับก็มาเป็นกำลังใจให้กับเล็กฟิชชิ่งกับเฉิมกองกอยด้วยนะครับ ก็ ฝากด้วยครับ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะครับก็ฝากกดติดตามกด แชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเล็กฟิชชิ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นว่าค่ำคืนนี้จะได้ปลา กี่ตัวนะครับ คิดว่าได้หรือเปล่าครับผม
ได้
ได้นะ
มากับเจียมกองกอย
ไม่ไม่ต้องเดิมพันแล้วนะเพราะวันก่อนผมแพ้ไปแล้วนะรอบนึงเออผมไม่เล่นแล้ว
จะเดินฟันก็ได้
ผมไม่เล่นแล้ว <laughs> ผมไม่เล่นเดิมพันแล้ว
เที่ยวนี้เดินกลับเลย
อ่า เดี๋ยวก็ อย่าไม่ต้องเสียเวลาแล้วครับเพื่อนๆไปลุ้นกันเลยดีกว่าครับค่ำคืนนี้ก็ดึกมากแล้วครับ ก็ ไปลุ้นกันเลยครับ
สุดยอดครับพี่หลาม
สุดยอดครับพี่ลานเพื่อนก็ให้เฉิมกองกอยเป็นคนลุ้นนะครับ เพราะว่าผมเป็นตากล้องครับ
โอ้ยยา
มีตัวไหมครับ
เรียบร้อยแล้ว
อะ คันบิด
มาดูเลยครับนี่
คันบิดงอครับผม
เบ็ดงอครับเบ็ดงอ
ดูครับดูครับเพื่อนๆ
นี่ดูถ่ายให้ชัดๆหน่อย เบ็ดจม
คันเบ็ดจมครับ
ถ่ายชัดๆหน่อยนี่
โอ้โห จมลงไปเลยครับผมน่าจะมีตัวครับ <coughs> มีไหม
ไม่รู้จะมีหรือเปล่า
ติดอะไรวะ ดูครับเพื่อนๆดูครับมาลุ้นด้วยกันครับผม
โอ้ย มันปลาพันเยอะเลยว่ะ น่าจะ
น่าจะเป็นปลาปลาไหลหลามแม่วันก่อนใต้ปลาไหลไง
โอ้โหหน้าหลุดแล้วนี่
หลุดเนี่ย
อืม
หลุดครับ
ใช่ หน้าปลาไหลแน่นอนเลย อ๋อไม่หลุดไม่หลุดอยู่อยู่อยู่
ปลาอะไรอะ
ปลาไหล
ปลาไหลครับโอ้โห ซื้อหวยไม่ถูกครับแต่ทายปลาไหลถูกครับโอ้โหผมคิดแล้วว่าต้องเป็นปลาไหลแน่ ผิดคิวแล้วครับผม ตัวเล็กตัวใหญ่
ตัวพอดีอ่ะ
พอดี
พอดีคำ
<laughs> พอดีพอดีคำเหรอ อ๋อ
ว่าแล้วครับ
ไม่ใช่งูนะ
งูก็วิ่ง
ตัวใครตัวมันนะ
อืม
โอ้โหครับ แต้มที่หนึ่งครับผม มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ ได้ปลาไหล อะ ได้ ไม่แน่นอน
เนาะ
อ๋อแก่ๆเหรอ เอาไปหน้ากล้องเลยคุณมายืนด้านหลังกล้องผมแล้วจะถ่ายได้ไง
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริง
อ่า เจิมกองกอยครับมาแล้วครับหนึ่งตัวไปกันเลยครับผม มาลุ้นกันต่อครับผมก็งงครับเจิมกองกอย ยืนหลังกล้อง แทนที่จะยืนหน้ากล้องครับ สงสัยมึน มีลุ้นไหมครับผม ไม่เข้าใจเจิมกองเอ้ามีอุ้ย
โอ้โห มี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 
โอ้ โอ้ ปลาอะไรปลาบูปลาบูครับโอ
ปลาบูปลาบู โอ้โห
้
มาเลยครับ
โอ้โหแน่นอนเลยครับชัดเจนครับแต้มที่สองครับผม ไปลุ้นกันต่อเลยครับผม
ตามเลยครับตามเลย
เวลาชูปลาก็เหมือนกันชอบเดินเข้ามาหาผม เออแปลก เอาลุยกันต่อ กันต่อไปครับ
โอ้มาโยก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 
โยก
โยกโยกโยก
หลอกดอกผมหรือเปล่า
นี่นี่นี่
เอาคนมีโยกครับมีตัวครับมีตัวครับมีตัวอีกแล้วครับผม อืม
เอาหลุด
อะไรอ่ะ
เฮ้ยกี้โยกอยู่
ผมว่ากุ้งมากกว่าหลอกดอกผมนี่ <laughs> เออ ไปลุ้นกันต่อครับผม
เด็กฟิชชิ่งถูกหลอกอีกแล้วครับ
โอ้เฉิมกองกอยไม่น่าหลอกผมเลย หลอกผมไม่ว่าหลอก เอฟ ซี ไปด้วยดู เอฟ ซี โดนหลอกไปด้วยครับผม ก็เล่นมุกกันบ้างนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี เพื่อให้มีสีสันนะครับ
เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวหมดครับผม ไปกันต่อเลยครับผม มีอะไรตรงนั้น มีตัวหรือเปล่าครับแล้วมีคันเบ็ดไหมอ่ะ
นี่มีนี่
อ๋ออยู่ข้างหน้า มาลุ้นกันเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวมีครับผม โอเคครับ
มีตัว
เห็นแล้วยัง
ว่าไปนี่
มีตัวมีตัวโอ้ปลาดูดอะไรวะโอ้นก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 
นอกนอกนอก อีกแล้วครับ
อีกอะไร
ปันอีกแล้วครับ
ผมว่าน่าจะเป็นปลาไหลอีกแล้วครับถ้าสไตล์นี้ครับ น่าจะปลาไหลแน่นอน ใช่ไหม เดี๋ยวดึงแรงๆเดี๋ยวปากมันขาดปากมันฉีกไง
โอ้โหมันพาพันนะครับ
ไม่มีตัว
ไม่มีตัว
โอ้เสียดายครับเพื่อนๆหลุดครับ
หลุดหลุดหลุด
แต่ว่าสไตล์นี้น่าจะเป็นปลาไหลนะ
ปลาไหลปลาไหล
เออ
พาพันหลุดนะ
ไปเลยครับ ถือไปเลยถือไปเลยอย่าเดินสวนกล้อง ไปเลยครับผม
นี่ไอ้ตั้งไว้ก่อน
ไปลุ้นกันต่อเลยครับเพื่อนๆ กี่ตัวเล็กนี้ทั้งหมดสองแล้ว
สองสอง
ปลาบูตัวหนึ่งแล้วก็ปลาไหลตัวหนึ่งกับเบ็ดงอครับเพื่อนๆมีตัวไหม กับเบ็ดงอเลยครับดูครับเพื่อนๆน่าจะเป็นปลาไหลลาวเฮ้ยมีไหม
เหยื่อหมด
เดี๋ยวหมดครับโอ้โห
ป้าปั้นจริง
มีลุ้นทุกคันเลยเนาะ เพื่อนๆครับมีลุ้นทุกคันเลยครับ ได้เสียวได้เสียวครับ มาดูคันนี้ต่อเลยครับผม มีเสียวทุกคันเลยครับผม มาดูกันต่อครับผม มีตัวไหมครับ
เหยื่อหมด
เดี๋ยวหมดครับ ไปกันต่อเลยครับพี่น้อง
โอ้มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
มีลุ้นครับคันเบ็ดโยกครับคันเบ็ดโยกครับดูครับเพื่อนๆดูครับเพื่อนๆ
มีลุ้นมีลุ้น มาเลยครับมาเลยครับ
คันเบ็ดโยกครับมีลุ้นครับอ่าปลาบูหรือเปล่า ปลาบูหรือเปล่าครับเพื่อนๆ มาลุ้นด้วยกันครับ โอ้
ปลาดุกแล้วครับ
ปลาดุกว่าปลาเลยปลาเลยปลาช่อนครับโอ้
ปลาช่อนปลาช่อน
สุดยอดเลยครับพี่หลาม แต้มที่สามครับผม โอ้โหแน่นอนจริงๆครับค่ำคืนนี้เด็ด เอาไปขึ้นฝั่งก่อนอ่าโอเคเลย ไปลุ้นกันต่อเลยครับ มีไหม ลุ้นกันเลยครับผม อ๋อตกลงเดินทางไหนนั่น
ทางนี้
มาลุ้นกันเลยครับ
เบ็ดจมเบ็ดจม
ไหนอ่ะ
นู่นเบ็ดจมเบ็ดจม เบ็ดจม เบ็ดจมเบ็ดจม
จมไหมจมไหม
จมจมจมนี่
ผมกลัวมันหลอกดอกผมครับ
นี่เบ็ดจมเบ็ดจม
โอ้คันเบ็ดจมจริงๆครับน่าจะเป็นปลาไหลอีกแล้วครับถ้าสไตล์นี้ครับ เพื่อนครับ
โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ
เอาดึงขึ้นมา
เอาขึ้นมายากจังครับ
โอ้โห ไปดึงแรงๆเดี๋ยวมันหลุด น่าปลาไหล ดูทรงนะ ดูว่าหลุด น่าจะหลุดแล้วแหละ
หลุดแล้ว
หลุดใช่ไหม
ใช่
โอ้โห ดูดูให้ดีก่อนดูโอ้ยปลาไหลไม่หลุดที่
โอ้ปลาไหลปลาไหล
ว่าแล้ว สไตล์นี้ปลาไหลจริงๆครับช่วงนี้ปลาไหลดุครับ โอ้
โอ้
โหแต้มที่สองครับ
ยดูครับ
ปลาไหลครับผม
มาครับ
แต้มที่สามครับ ถามว่าสีเหรอวะลืม ประมาณสามสี่ตัวแล้วจำไม่ได้ ลุ้นกันต่อครับเพื่อนๆ มีตัวหรือเปล่าอุ้ย
เอาอีกแล้วครับ
มีลุ้นครับมีลุ้นครับ อะไรอีกแล้วน่าปลาไหลลาวทำไมปลาไหลเยอะจังวะ
โอ
โอ้้
ย
เชิมดึงมันนานรุดเลย
มามามันพาพัน พาพันกินไหม
ถ้าดึงแบบนั้นน่าจะหลุดเลย ต้องเอามือล้วงลงไปก่อนแล้วก็ค่อยๆดึง
อืม
แบบนี้หลุดแน่นอน ปากมันฉีกให้มันหลุดเลย ไปลุ้นกันต่อครับผม เอาละครับวันนี้สุดปังครับสุดปังครับ หมดครับ กุ้งกุ้งยังมีครับ ไปลุ้นกันเลยครับมีเหลือกี่ขั้นเลย
สุดท้าย
สุดท้ายแล้วไปลุ้นกันเลยครับผม
ดูนะครับมีลุ้นไหม
ตายครับ เงียบจังคันนี้ตัว
โอ้ติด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 
ติดอะไรอะไม่เห็นติดไม่เห็นนั่นเลย
ขันโยกขันโยก
ดึงขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลย
นี่นี่นี่
อ่าใช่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 ติดติดติด โอ้ มาแล้วครับผม แต้มที่สามครับมันอยู่นิ่งๆยังนะอยู่แบบไม่น่าจะติดปลาอะไรวะ
ปลาช่อน
ปลาช่อนตัวเล็กโอเคครับผม สุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับผม ครับพี่ๆนานะ ก็ได้ผลงานมาให้พี่ๆนานะได้รับชมกันนะครับก็ได้ปลา ช่อนสองตัวปลาไหลสองตัวแล้วก็ปลาบู่ทองหรือปลาบู่นางเอื้อย นะครับ
หลุดไปหลายตัวเหมือนกันครับ
ก็มีลุ้นหลายคันนะครับเพื่อนๆ ก็มีลุ้นเกือบทุกคันเลยนะ
ใช่ใช่
อ่าหลุดไปก็ประมาณนัก
สี่ห้าคันได้
ประมาณสี่ห้าคันนะครับเพื่อนๆเสียดายครับที่หลุดไป วันนี้ก็ก็ก็พอได้กับข้าวนะครับเพื่อนๆครับดูครับ แยกแยกกันหน่อยอ่า ผลงานครับสวยๆครับพอได้กับข้าวครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็ เอาทำอะไรดีครับบาวไอ้บาวอ่ะนัวบาวดิกใต้อะผม ติดชื่อบาวดิกใต้คนเดิม <coughs> อ่าจำกองก้อย
ว่า
ทำอะไรกินครับผม
เอาผัดเผ็ดครับนี่ปลาไหล
ผัดเผ็ดอีกแล้ว
ผัดเผ็ด
<laughs> ไม่เบื่อว่าผัดผัดเผ็ดนี่
เพราะปลาปลาไหลทำอะไรไม่เป็นทำอะไรไม่ได้
อะ อะไร
ต้องผัดเผ็ดอย่างเดียว
อ๋อผัดเผ็ดอย่างเดียว
เพราะมันคาว
ครับเพื่อนๆก็เจิมกองก้อยก็เอาไปผัดผัดเผ็ดนะครับ ก็วันก่อนปลาดุกตัวหนึ่งก็เจิมกองก้อยก็
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดยังไงปล่อยวันนั้น
เอาปล่อย
<laughs> ที่มันท้องอ่ะอ่าปล่อยไปหนึ่งตัวนะครับ
สงสารมันสงสารนะ
สงสารครับก็ปล่อยไปขยายพันธุ์นะครับ
ครับ
ก็ฝาก เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยครับ นะครับ ช่วยกด อ่า
กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยครับ
ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็ มีผลงานให้เพื่อนได้รับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดติดตามกด กระดิ่งกิ้งๆให้ผมด้วยนะครับเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆลงไปเพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ